โอ้เขาเล่นน้ำกันนะคะ มาดู tower กันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู tower กันค่ะ โอ้สวยไหมคะ มันขึ้นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อน สวยมากเลยค่ะ
สรุปคือเราไม่ได้ขึ้นไปดู tower นะคะ มันขึ้นไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะคะ เราจะไปดูทะเลกันดีกว่านะคะ
ไปกันนะคะทุกคน ไปดูทะเลกันค่ะ ไปค่ะ มาดูทะเลกันค่ะทุกคน นี่ทะเล มันเป็นปากอ่าวอะค่ะ ลงไปสู่ทะเลนู่น ฝั่งนู้นเป็นในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเมืองกันนะคะ วันนี้น่าจะไม่ได้ไปที่ทะเลชายหาดนะคะ วันนี้มาถึงเย็นไปหน่อยค่ะ นู่น แต่เราจะเข้าไปดูในเมือง พาไปดูในเมืองกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็สวย เมื่อกี้มีเรือสำราญล่องไปแล้วด้วยลำหนึ่งนะคะ นู่นเห็นไหมคะ มีเหมือนพารามอเตอร์ แต่มันไม่ใช่อ่ะค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เอายังไงเนี่ย มันเล็กขนาดนั้นมองไม่เห็นเลย <laughs> เป็นอยู่บนเหนือนู่นนะคะ บน เห็นไหมคะ โอ้ยทำไมมองไม่เห็นนะ เล็กขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้อา <laughs> สวยไหมคะทุกคน สวยเนาะ อืม อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย สดชื่น ดูลมสิคะ ฮ่าฮ่ามาดูค่ะ เขามาตกปลากัน มาดูคนตกปลากันนะคะ นู่นมีคนตกปลาด้วย <laughs> นู่น ทางนู้นเป็นเมืองนะคะ เป็นเมืองริก้านะคะ นี่คือริก้าประเทศ Latvia โอ้สวยมากเลย ฝั่งนู้นเป็นถนนผ่าน อ่า มีคนตกปลา ไม่รู้เขาได้หรือเปล่า นี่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 อู้เฮ้ยดูสินั่นเขาได้ปลาด้วย เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะ ที่ฝั่งนี้นะคะเป็นเมืองอ่า Riga นะคะ เป็นตัวในเมืองนะคะ เป็นเมืองเก่าของ Riga นะคะ เราจะพามาเที่ยวประเทศ Latvia นะคะ เป็นอ่ามันหนาวมากเลยซึ่งมาตอนนั้นน่ะ คิดดูนะคะ น้ำทะเล น้ำทะเลเป็นน้ำแข็งนะคะ ที่เคยลงให้ดูไปนะคะ ตอนนี้เรามาหน้าร้อนอากาศก็จะดีเย็นสบายมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่เขามีการตกปลาอยู่ด้านนู้นนะคะ เนี่ย คือเป็นธรรมชาติมากเลย มีธรรมชาติให้เราได้ อ่าสดชื่นได้พักผ่อน เขาจะมีอีกฝั่งหนึ่งด้านนู้นก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นเป็นเหมือนเป็น เหมือนต่อเข้าไปกับเป็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะแบบ คนก็จะไปพักผ่อน เอาไปว่ายน้ำไปนอนตากแดดอาบแดดกันจะมีฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูตรงนั้น แต่ว่าเราจะพาเข้าไปในเมืองนะคะ ไปดูในเมืองเก่ากัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปในเมืองเก่ากันค่ะวันตอนนี้เราดูแค่นี้ก่อน โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ